ลิซ่าค่ะมาไลฟ์นะคะกับงาน Mac Cosmetic ค่ะ เธอนั้นดูโตเป็นสาวขึ้นมากเลยนะคะ คราวนี้ แล้วก็ภาพล่าสุดค่ะ พี่วิวนะคะ หรือว่าพี่งูเนี่ยค่ะ ก็มีนะคะมาเผยให้เห็นภาพคู่เป็นภาพแรกแล้วด้วยนะคะ อัปเดตข่าวคราวค่ะของน้องลิซ่ากันต่อเนาะก็เป็นไปตามคาดนะคะ งานไลฟ์ของ Mac Cosmetic วันนี้ค่ะ ก็เป็นการบันทึกเทปนะคะเอาไว้ก่อนค่ะ ซึ่งก็มีการจัดแสงแล้วก็องค์ประกอบนะคะได้ดีมากๆค่ะลิซ่านั้นสวยมากๆนะคะ เธอมาในลุคของสาวผมยาวสีทองค่ะ ก็หลายคนก็คงจะถูกใจลุคนี้นะคะ เพราะว่าชอบตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยไว้ผมยาวใช่ไหมคะ โดยวันนี้นะคะ เธอก็มีมาเล่าค่ะถึงคอลเลกชันใหม่ค่ะ ที่เป็นครั้งแรกนะคะที่เธอค่ะได้มาออกแบบร่วมกันกับทาง MAC นะคะ เป็นครั้งแรกแบบเต็มๆเนาะหลังจากที่เธอก็มาเป็น Global Brand Ambassador นะคะให้กับทาง MAC Cosmetics ค่ะ แล้วก็ในคอลเลกชันนี้นะคะ เธอก็มีการจัดสีนะคะที่เธอชอบนะคะลงไปในคอลเลกชันด้วยค่ะ เลยทำให้รู้นะคะว่านอกจากสีเหลืองแล้วเนี่ย เธอก็ยังชอบสีม่วงด้วยอีกต่างหากนะคะ แพ็กเกจนี้ค่ะก็เลยนะคะมีสีม่วงอยู่ด้วยค่ะ และเธอก็เน้นนะคะไปที่ลิปสติกค่ะ แบบว่าเป็นพิเศษเนาะคือชิ้นโปรดของเธอนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยสามารถเปลี่ยน mood and tone ไปได้เลยนะคะ เวลาที่เปลี่ยนสีลิปสติกค่ะ ซึ่งก็เป็นสัมภาษณ์ยาวๆนะคะ ที่ได้ฟังภาษาอังกฤษของน้องลิซ่านะ ต้องบอกว่าไหลลื่นแล้วก็เพราะเสนาะหูมากจริงๆนะคะ ซึ่งเห็นว่าอีก 2 วันนะคอลเลกชันนี้ก็จะวางจำหน่ายนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ใครนะคะที่อยากจะ support น้องนะ แล้วก็ชอบในสีสันนะคะของ MAC Cosmetics คราวนี้ค่ะ รีบไปเกาะขอบเคาน์เตอร์ให้ไวๆเลยนะคะ เพราะว่างานนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันจะโซเอาเหมาหมดในเวลาอันรวดเร็วนะ อันนี้ขอเตือนค่ะ เพราะบางทีเคยไปแล้วแบบว่าของก็ไม่มีนะคะ ซึ่งน้องลิซ่ามาคราวนี้แบบว่าเซตเนี้ยน่าสะสมมากๆค่ะ แล้วก็ภาพล่าสุดนะเห็นพี่วิวนะคะ หรือว่าพี่งูเนี่ย แกก็มีการนะคะมาโพสต์ค่ะ แบบได้ถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่าเป็นรูปแรกแล้วนะคะ หลังจากที่คราวก่อนนะมีการยืนกันนะแบบว่า 4 คนอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่ะได้ถ่ายคู่กันแบบเต็มๆนะคะ คืออันนี้ก็ไม่แปลกใจเนาะเพราะว่าเมื่อวานเขาเจอกันนะคะ แต่ว่าที่แปลกใจนั่นก็คือนะคะแคปชั่นค่ะ อะไรนะมันคือโบสีชมพูเนี่ยชักสงสัยแล้วนะคะ มันเป็นโค้ดลับหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องลิซ่ามาก็ใส่แคปชั่นยาวๆนะคะ แล้วก็มีโบสีชมพูด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าสงสัยจริงๆว่าเมื่อวานนี้เจอกันครั้งแรกก็เห็นพาไปที่สตูดิโอใช่ไหมไม่แน่เหมือนกันอาจจะกำลังมี เพลงใหม่หรือว่าเตรียมผลงานใหม่ๆออกมาก็เป็นได้นะคะก็ขอจับตานะคะมองดูกันไปก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรนะคะเกี่ยวกับโบสีชมพูอันนี้หรือเปล่านะคะค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า